ไปบ่
สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเบิร์ดทุกหม่องทุกบอน บ่ว่าจะเป็นลาวไทยต่างประเทศเนาะ มื้อนี้สาวพรก็ดีมกดีใจหลายพี่น้องได้กินแนวแซ่บๆเนาะ ได้ปลามาสู่แม่กินพันข้าวปุ้นเนาะ แซ่บๆร้านสาวตำมันตำบักถั่วดินบ่
ตัวนี้กับพริก
ที่ดินเจ้าขีดตำใส่กันเลย
พ่ออยู่บ่เผ็ด
โอ้ยจะพอ
เอาอีกหน่อยหนึ่งเป็นอะไร
ชีพมึงก็ตี
หืม
พ่อยังตำลงยังมันเผ็ดได้มันพริกอันนี้
อืม
สามหน่วยก็ยังกินบ่ได้
น้ำตาลสิพ่ออยู่บ่น้ำตาลบ่พอ
คือใส่หลายแท้
น้ำตาลบ่พอได้มันบ่หวานได้หนะน้อยเดียวหนึ่ง
สิบ่เป็นเบาหวานซะบ่ ป้า ซ้ำช่องละพันกีบแล้วเนาะ
น้อยเดียวหนึ่งบ่พอน้ำตาล
บ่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 พ่อกับพ่อเอาแล้วเขายันเป็นเบาหวาน <laughs> แหลกก็ได้เนาะ
มันสิเป็นเบาเบาขมมันที่มันสิบ่แซ่บ
แหลกบ่
เออแหลกแล้วพอละ
มันถวยมาถวยใหญ่โลดกอย
พอให้หยำนะ คิดว่ามันสิน้อยมันบ่น้อยได้พี่น้องเอ้ยหลายเติบเนาะ
งามเนาะผักสลัด สบายดีพี่น้องมื้อนี้มากินเผาปลาน้ำซับพอทิพย์
ร้านสาว เพิ่นเผาให้พี่น้องเพิ่นเผา ปลาให้
อันนั้นหมอสิลวก
เผาก็งามขนาดเนาะงามคือคนเผานี่
<laughs> คนบ่เคยเผาเว้ย
เพื่อนครัวสาวพรกับสีหกแน่เด้อพี่น้องเด้อมันน้อยเนาะมันแคบ
มีกินก็ต้องมี
เครื่องของผัดลาย
อืม
เครื่องของผัดลายพี่น้องเอ้ยผู้
หมดและนางอ่ะนะ
กำลัง
สวยบวงลาย ก็เลยจะแคบๆแน่
สบายดีพี่น้องสบายดี้ป่าลุง
เอ ยหนานะเว้ยขี้เดียดหนาเด้ หนามุม
อัน
อาด
อัดไว้
โอ้ยอาด
อีนางดีใจบ่มื้อนี้ ดีใจบ่ได้กินปลาบ่
ไม่ใช้
ติดแต่บัตื่นบักปุงมาให้เฮา
เอา ตอนนี้สาวพรกำลังให้ร้านสาวเอากระเทียมลงพี่น้องเอาน้ำตาลลงเนาะ
เป็นนัวเด้
เป็นนัวเด้นี่นี่ กระปุกสี่เหลี่ยม กว่า จะเปื้อนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เออ
พอบ่
อีกหน่อยหนึ่ง เออพอ
อืมขักอลีลีมันแตกไป
น้ำตาลนะสิบ่ได้เรื่องนะเดี๋ยวนี้
โอ้ยยา <laughs> น้ำตาลทงละพันกีบยังกินบ่พอได้เรื่องอยู่
บ่ได้เรื่องบ่หวานเอานี่ลงไปนี่มันเสียรสชาติหล่นเอามะเขือลงไปนะ
สิเอาลงไปก่อนอยู่พุ่นใช่บ่ก็แล้วมันผุดแล้วก็เอาลงมาเทสินี่
เออกระบัดมันปัดปรุงออกมา
เอามันสิเอาข่างละเศร้าตา
เออนะลูกหลานนี่แหละ
น้ำลายผุด
มันไว้นี่แหละวันก็ยอกกระแยกบัดยามน้ำ
พอดีฉัน
เอามาลงแล้วแม่ผักหอมนะหั่นลง
บ่หวานจอยมึงกินมึงแม่
โอ
เติมเกลื้อเป็นนัวเข้าไปมันซื่อๆอยู่
ย
ขายดอก
เมื่อวานก็จะเห็นอะไร
ติกเอง
พอดีแหละสติ้ม
หวานแห้ใหญ่บ่ได้
โอ้ยเจ้าก็
เบิ้งให้จอยตัก
เอาแจ่วหวานมันต้องหวานได้แจ่วพันป่านะ
อืม ตักมา
อ้าวไม่เท่าเจ้าว่าบ่หวานบ่เจ้าว่าเฮาน่ะบ่
ให้กูชิมดู
ม่วนเด้หวาน
โอเคเด้อเฮาน่ะ
มันแบบเค็ม
แห้ป้าตีม่วน
นั่นแหละ
พ่อบ่จ้าวะ
ก็ไปจากปันไหน
แจ่วพันปลามันต้องหวานนะมันถึงแซ่บ
ยังไม่ดี
ขอมาในกระปุกอยู่ลุ่มตัวนี้ขึ้นมาได้
พี่น้องตอนนี้ก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เอา
ลูกหลานก็มา
ใช่บัว
2-3 คนพี่น้องเอ้ย
เออบ่วงไปเอาบ่วงกับพ่อใหญ่มึง
เพื่อนนั่นน่ะ
กระโซ่
อีร้อยไปเอาบ่วง
นางมีนได้คือบ่มาค่ะ
อันนี้ไปนอนน้ำคนป่วย
นอนอยู่ใช่อีกกันนะ
อยู่เมืองบุนะ
มีนกับแม่น่ะ
อามีนกับ
ใช้บ่วง
ไปหมด
บอนอนน้ำอีปวก
บ่วง
เออว่าหรือนอนน้ำคนป่วย
มาบ่วง้
โอ
ว่าเห็นว่ากันได้
นอนน้ำนางปวก
ขี่ป้าน่ะนะ มีเจียว
อันดี สิขี่ป้านะได้อีกประตูนาง
อ้าวถ่ายแล้วแม่บัดนี้มืด
เจียวนะหันคือ
ป้า
แล้วได้บัดนี้
บ่มาเจียวนะ
มาเด้อพี่น้องกิน
เอามาแน่ละน้อย ละน้อย
มาเด้อพี่น้อง
พันข้าวปุ้
ไม่ใช่ละน้อย
พันกระปุ่นปลา
นเนาะ
นั่นน่ะแจว
เผา
ทำบ้าน
แซ่บๆนำกัน
แจ่วแต่ขาดแนวเดียวพี่น้องเอ้ยมันบ่หวานเนาะ
บ่มีเจียว
นั่นน่ะ
แจ่วหมักถั่วดินพี่
นี่น่าแจว
เอามามันนะ
น้อง
นี่
แจ่วพันปลา
ได้ยังไง คมเนาะสบายดีไหมจ๊ะ
แจ่วพันปลากันแน่นั่นแหละแจ่วเนาะ
ไม่ใช่อันนั้นได้สิบ่วง
บ่แม่นสิแจ่วปลาแดกได้ พ่อใหญ่บ่เคยกิน
บายดีป่า
บ่มี
นี่นอนกันเขาบอกกิน
ลุง
ถามหาแจ่วพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้ว่าตัวใดแจ่ว
ข้าวแบบ ข้าวแล้วเลย
เพิ่นบ่เคยกินเนาะเลยบ่จัก
ได้อีหลาจ้ากับขาวผ้านะที่จ้ามันจังไก่
อะ สบายดี
สบายดีป่าลุง
เอิ้นปลาลูกมากินแน่ลูก
เขาเด้อพี่น้องเอ้ยเขาแรงเด้อ
มาเด้อมากินจับป้า
จับปลาใส่
จับปลาในสายพันธุ์ปลาลูก
เอาจัก พัน พันป้า
หลานสาวพี่น้อง
แม่ดำอวย อวยอวยขาห้ามวนก็ได้
เด้อเด้อกินข้าวเด้อน้องเด้
เขาคิดได้สั่น
สบายดีป่าลุง
อ กินข้าวน้ำกันเด้
เพิ่นก็ได้สินแจกคือกันได้พี่น้องเอ้ยสินเขาโรงเรียน
อ
แมงไม้
<coughs> ผู้ใหญ่ใจดีแจกสินตอนนั้นเนาะสะพรก็ให้เพิ่นไปเอาน้ำปลาเมา ไปกับเอื้อยเพิ่นเนี่ยไปกับผู้นี้แหละไปเขาไปกินลูกละน้อย สะพรเป็นมือกล้องซะก่อนเนาะให้พ่อกับแม่กิน
เปิดซาพอนำ <coughs> อย่ามือกล้องมันหมด
แม่ใหญ่นะกินพุ่งปลากับข้าว
ใช้มีน้ำ
คือบ่กินอันนะแม่ คือบ่เหยียดไปทางพุ่นเจ้าบ่ถนัดกะ นี่นะเจ้ากะเข่าผ้านี่
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากิน
เข่าผ้านี่ก็เหยียดแข้งไปพูเพิ่นนั่งตะหมอบบ่ได้พี่น้องเอ้ยนั่ง
น้ำกัน
มาเด้อมาเด้อหลานน้อยเอ้ย
มีแต่อยากง่าย
นั่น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 มันสิเตะอีจ้าเลยนะ
เออปิ่นตีนไปพุ่น
เข้าใจ
เออมา
เพื่อนกับมันจะแคบแคบแน่เนาะ
นั่นละ
เพื่อนแคบเครื่องของผัดลายจากตู้หยอกตู้เย็นอีก
เด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน
เอาแล้วจุ่มลงเลยบัดนี้
ถ้าพรก็สิตั้งกล้องไว้เนาะ
มาจะหมดสิ
ถ้าพรสิเข้าไปกินกันเด้อพี่น้องเด้อ
ที่มา
มาทางสิ
เจ้าหน่อย
หน่อย
มันสิเบิดก่อนเนาะมันบ่หลาย
มา มาทางสิแม่โต้น
หิวข้าวกับมันนั่น
มาได้ที่บัว
สั่ง
เอามาพี่น้ำแต่ทำมันลายกับบ่วง
สั่งสั่ง
นี่มกเขียดน้ำพี่น้องเอ้ย พันปลาน้ำเนาะ
จักไปใช้ผักจำสายกูสิลองเบิ่ง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินพัน
นี่เด้เนี่ย
ข้าวปุ้นนำกันเนาะพันข้าวปุ้นปลาเผาเนาะ
สิลองเบิ่งว่าสิแซ่บหรือบ่หั่นนะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยออนอุมาอีกรอบเนาะ ขอบคุณหลายๆเอื้อยเอ้ยได้กินมื้อนี้นะ มีได้ให้พ่อแม่กินน้ำแล้วไปแต่ละเทื่อมีแต่ไปกินน้ำมันซะแพงแล้วพ่อแม่เราบ่ได้กินหยังเนาะ สะพรก็ได้โอกาสมื้อนี้เนาะป้าเมาแบ่งให้เอามาสู่พ่อสู่แม่กินป้าเมาว่ะ
ยุบยุบดึง
เพราะว่าเพิ่นก็เห็นสะพรไปกินอยู่เรื่อยๆเนาะจักพ่อแม่กินหยังอยู่หยังเพราะว่า
กะ เด็กตะกะ
คือกันเลยพี่น้อง
อย่างนี้ได้
หาเหตุน่าได้เนาะ
เนาะ
มันจำเป็นได้ถ้ามันบ่มี
จับนี่ก็
คืออยากให้เพิ่นกินอยู่คือกันกินแนวแซ่บๆอยู่คือกัน
จับปลา
มันบ่มีโอกาสก็ย้อนบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
เอาไว้จับปลา
โอกาสก็คือเงินนั่นแหละอิหยังกะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุมื้อนี้มันมีแต่เงินทั้งนั้นเนาะ
มากินปลา
การกินการอยู่กับเงิน สิหากินอันนะคือแต่เก่านะก็ได้อยู่กบเขียดดันปลาธรรมศาสตร์นะพี่น้อง กบเขียดอีหยังนะ กระแป้งกระปูไปแบบนั้นนะ แต่ว่าอาหารแบบหรูๆแน่แล้ว
อืมถือกันอยู่ได้ชู
หืม
พักมันสายถือกันอยู่นะ
บ่ค่อยได้กิน
บ่แม่นสิบ่ถือนะ
ก็บ่อยากคักปานใดแหละแจ่วบ่ได้เรื่อง เนาะ
เฮาอะหวานเลยเฮาอะ หวานอยู่บ่เอาหมอนเจ้าว่าแจ่ว
ธรรมดาแบบเป็นไร
อุ้ย
บ่อยากปานใดนะ
เราจังพากันกินหวานแท้
คันเติมเข้าไปอีกหน่อยหน่อยหนึ่งหั้นนะประมาณ2บ่วงเดี๋ยวโอเคเลย
แล่นเมื่อผัดเมิดบ่มีพอดีมีแต่กระปุกมัน
ดีเนาะ
อืม
เห็นได้เลยลืมเลยเนาะ
ป้าบวงเมื่อเลย
มันก็ลืมไปแล้ว
เรื่องหากินนั่นละ
ได้อายมาแล้ว
ฮ่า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  กินผัก
ไปมา
บักคูน มาไปโคมพอมันเออพุ่นน่ะเฮ็ดหยังอะนะครู ใส่บ่วงติ
เอาบ่วงลูก
เอาบ่วงมาให้น้องไงอึ้ง
เอาไปเอาบัวดีกว่า
ไอ้ร้านคุณน่ะบ่ได้กินปกติมันเที่ยวหลุดเที่ยวออก
เอากินเบิดละ
มาน้องเหอะ
นะมามา
เอากินเบิดละ
พูดเอาข่าวพูด
เขาทั้งผู้
ผมอยู่ท่า
เขาทั้งพอเท้าผู้
เอาข่าวน้ำพอถามพูด
ขางไม่ใหญ่นี่
แล้วพี่ไปขางมันไม่ข่าวเนี่ย
แม่เอากินข้าวเอากินอันนี้เบิดแบบ
ทางนี้ก็ได้
น่ะใกล้เมียอีกแหละ
มาลูกยับยับมายับมาอีก
นะมา
ร้านเคยกับมาพี่น้องให้เมียมันไปเอิ้นยังค่ากินต้มข้าวเปียก
มา สบายดีปะเนี่ย
ไป
สบายดีปะเนี่ย
กินน้ำกันนี่แหละ
ไปนี่พี่น้อง
ตะพอนกันอยู่กล่องเป็นของหัวร้านเช้าเลยเนาะ
ชื่อเอาบ่
หึ
ป่า หรือว่าเผาเอง
บ่
เผาเองพันละเมียนี่เผา
อัน เผาเอง อัน
เฮิงบ่คืออยู่ไกลแท้บอกให้เขาพาครับบอกเขา
นั่งพักเพลงของผักตัวนี้นะ
ยับไปอีกดิ
ป้าเมาแบ่งให้เพราะอันนะ เอื้อยอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นอันนะ
โอ้ย
สนับสนุนปลาจานขีด เพิ่นก็เลยแบ่งให้มากิน สั้นก็บ่ได้กินดอก
ยังจะเลี้ยง
เพื่อสิได้กินนี่ก็เบิดอันเป็นแสนผู้เดิน เพื่อสิโคกเบิดนี่นะ
เออ
ป้านี่ก็ป้าไป40ละ30 40พันละได้นี่
ซื้อนั่นซื้อนี่นะ
เจ้าว่ามัน
ซื้อนั่นซื้อนี่เขาปอกเขาปุ้นอีก
เลยเลยถ้าแสนนี่คิดว่าเลยก็สิบ่ได้ไปแล้วดอก
อยากฮอดพู้นแหล้วบ่ฮอดแสนก็อยากไปพู้นแหล้ว
เออ ปลาประมาณโลปลาย
กว่าสิได้กินแต่ละเทื่อ
สองตัวนี่ประมาณ3โล
เงินแสนผมมันจะหายากหาง่าย
จักไม่ใช้เงินแสน10 20 พันก็สิ่งยากเลยห้องแนวบ่ได้หาหยังนอนอยู่ซื่อๆหันใจถิ่ม
นี่บวงไปนะ บวงคอยเอาแล้วไปย่างคอยไปได้สด ไปเอา
หาหยังก็เฮ็ดหยังก็ลุบเจ๊งซื่อๆ
ไปเอาที่ใจไปบวง
พักอันนี้ก็ถือกันอยู่เด้อหลานเอ้ย
แต่ปลูกหมักแตงหมักโม่หมักถั่วยังบ่เห็นทึนเห็นกำไรเนาะ
แม่นแล้วนะ
เห็นอยู่ทึนน่ะแต่กำไรมันบ่เห็น
พักตังสาย ต้มกับเปียกเอาพักตังสายไปใส่กับบ่
พอซื้อมา แป๊บ
พักตังสายนะ
แป๊บเมื่อกะ เมื่อห่อประเทศพอซื้อมา
เจ้าคนที่ชื่อเห็นยังพักของสายมันก็บ่ได้
บ่ฮู้เพิ่นว่า เพิ่นบ่ฮู้แล้วเขาเพิ่นจะไปเลย เอามือเอาตีมาเนี่ย
พักของสายพอหอมป้อม เอาโลด
เอามือเอาเนี่ย
แจ่วบ่อยากหวานปานใดเนาะท่า
เขาซื้อ
น้ำตาลเบิด
เขาซื้อยุงเทพในชุดหนึ่งละ 160 70พุ่นละเนาะ
ลืมน้ำตาล
อันซื้ออันนี้
ป้ากระโต๊ะสามีแหละชุดหนึ่งละร้อยไปซื้อเอานะ
แซ่บบ่ทางนั้นแซ่บอยู่บ่
สุดยอด
เยอะ
ยอดบ่
แซ่บแม่นบ่
โอ้ แต่เมียงว่าบ่แซ่บบ่มีแม่นแล้ว
เดี๋ยวละมือกินแต่ปลาแดกบ่
แต่ละมื้อจำแต่แจ่วปลาแดกบ่
สารพัด จักยังสิเป็นอิหยังเอาโลด
เมื่อไรก็แกล้งเสียเถอะ
ผักเสริมมาขางนี่เบิดเนาะทางนี้บ่มีผักเสริม
อิ่มบ่
อาหารแบบนี้ก็ขั้นเทพไปแล้ว
ห่วย
อิ่ม
ยังแล้วยังบ่อิ่มแล้วคันอิ่มแล้วคือถอยออก
สำหรับบ้านเฮานี่
ยังบ่อิ่ม
พัก
ขั้นเทพ
เลย
อันนี้มัน
พู้นแหล้ว
ให้มื้อหน้ามา
อยู่ที่
สำหรับบ้านเขาเจ้าน่ะมัน
แล้วก็
แต่ว่า
จิ๊บจ้อย
อิ่มเลยนะ
แม่พักอันนี้เขาบอกคุณพัก
บ่มัน
แต่สำหรับเฮา
กัน
เอาไม้ไก่ตัวหนึ่งนะ
เนาะ ใส่กินสำนี้ก็ถือว่าดีแหละ
ไว้ นั่น อิ่มบ่อิ่ม
แซ่บๆหลายพี่น้อง
ว่าเสียไก่แล้วแหละคันว่าบ่อิ่มก็ได้
ปลาก็สดเนาะปลาก็ใหม่ๆเนื้อก็หวานพี่น้องเอ้ย
ปีหน้าเอาตัวใหญ่ๆ อิ่มเด้
ทางน่ะเป็นอะไรเนาะแซ่บอยู่บ่เนาะทางปลาเมาซาวแพงเนาะคือสิแซ่บหลายๆคนกิน
หลายคนเพิ่นกะ
คิดฮอดได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าจะ เฮ็ดให้พ่อแม่กินซื่อๆมื้อนี้จักเอามากินซื่อเนาะ
มาปุ๊บ
เคยไปนำกันล่ะเคยอยู่นำกันไปไสก็ไปนำกัน
ก่อนป้าแม่พนม
พักตัวนี้ก็ถือกันนี่เด้อ นี่
เฮากับพ่อกันกะกลายเป็นความหักความแพงเนาะพี่น้อง
กินเบิ่งแม่ว่าบ่เชื่อ
ไพ่มาบัดนี้ อย่าเปลี่ยน
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อยาย
บอกยายยุบเมื่อเมื่อกี้นะ
เอิญมาทุกคน ไพ่ได้ยินกับมา
บ่ได้ไปบ่ได้ยินกับมา
อันนั้นเด้หมออันนั้นเด้
เอิญมดไพ่กันนะ
มนุษย์กับผัวนะ
มาม่าค่ะวะ
อาพัก
มาเด้อมาเด้อยายเอ้ย แม่ป้ากำลังขึ้นมาพี่น้อง
เปลี่ยนไปทางไหนเนาะ
แม่ป้าใหญ่เฮาเนาะแม่ของอ้ายเพื่อนใกล้
เปลี่ยนไปทางไหนให้ป้าทางในเขา เออถึงก้นนะ ไปเห็นไหม
ตอนป้ากับคู่เนาะคู่อยู่พี่คู่อยู่แจวพี่อ่ะ
มาละ
พี่น้องเอ้ยเฮียละเฮียละ
ไปกินหานมา
ถ้าพ่อนก็เอาพักเขาก่อนเอาแจวลงกำลังหาย
คือออกมาทั้งเพศทั้งมาทั้งเพศ
ขันหมากก็อยู่กลาง
มาพาในเพศ
ขี้เกียจมา
ให้มันเติมน้ำตาลเข้าไปนี่
มาพาตัวในเพศ
ตรงมันอยากเข้มจักหน่อยนี่พอดีเลยเลย
พานอกบ่ทันจะจ่อยแล้ว
จักแหละ จักกับผ้าในกันได้แต่หัวจ้ะ
ข้างพี่ข้างนะยังบ่เบิดเลย
มาอีกนี่
ข้างนะเบิดล่ะ
มาควักอันนี้ก็มากินอยู่พี่บ่ จะได้ว่าไฟ บ่อยาก
น้ำมันตก
บ่มา ป้าถูกเขา มีตีไปนำเขาบ่คม ดึงแม่เลย
เกี่ยวกับข่อยสิไป ตะกี้ว่าข่อยสิไปหั่นละบัดนี้ละ
ของแซ่บอยู่กับผู้มักคือเขาเจ้าว่าเนาะของหักอยู่กับผู้กิน
ไอ้นะ ข่อยจะขึ้นน้ำมากระโพดกับป้านั้นมื้ออื่นนะ เฮ้ยไป
เนี่ย
จักมือขึ้นเท่านึง
ทางมาอยู่ครับผม
ว่านี่มันก็
ยังกินผัก
หาโมงหกมื้อเลยดิ
ขึ้นนะ
ถ้าพ่อน่ะบ่ได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ย
มือกันเด้อสิกินอยู่จ้ะ
ยังสิกินข้าวอีกเบิ้นกับมกเขียดเนาะ
เนี่ยมันไม่ได้
กินได้หักบ่แล้วบ่แล้วแทนข้าวเนาะ
เดี๋ยวลาบอกไปยัง จะ
ทางน่ะขมุกขมุม พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มี
เนี่ยไม่กินได้เออ
แม่ยายซีได้
แต่ท่านได้เคยกินปลาเผา
โอ้ย แม่ยายซีได้สั่ง
แม่ใหญ่ที่บ่มักมังมีนี่ก็บ่ขาดขนาด
พักรัฐนี่เขา
จักแหละ ลองเอามาเบิ่งก็มักมีก็ได้
เจ้ากินเป็นบัวเป็นบัวผมว่า
ไม่แต่ว่าแม่ยาชีบ่มักมักมีเอามักมีมาตั้งยังบ่พ่อหาหน้าที่แม่ยาชีเฮ็ดเรียบจัง
กินแบบมึงเงยเบิ่งหน้ากล้องเด้อ
เอาบักนี่มากิน
มาเลยนะ แม่ยายซีบ่มักมังมี่เป็นยังจังบ่มักมังมี่
แต่ แม่ใหญ่ซีนี่เรามักมังมี
ยางมันติดเนี่ย
นี่ฮะเตอร์บังโทรศัพท์นี่
มันแซ่บเลย มันแซ่บมันนัวมึงเงยเบิ่งหน้ากล้อง
ถ้าจะมาแจะเพิ่นจ้ะ
อย่ามาบอกเลย
อุ้ย ปะโท ย่างเด้
นั่นเด้อ
เอิ้นปลาลุงกินแล้วบ่
หนังมันมันจะแซ่บ
เข้มเด้อนางมันใส่เกลือหลาย
เอิ้นปลาลุงกินแล้ว เอิ้นปลาลุงกินแล้ว
เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้วบ่
ไปอยู่น้ำไผ่กับผู้นั้นรำคาญพี่น้องเอ้ย จะมาแจะปากแปร ไปอยู่น้ำเอ้ยจอยก็เอ้ยจอยรำคาญเราแต่บางสูตรร้องแต่เพลง เอาอยู่เบิดมือบางสูตรบางเก่าไป
เบิดพักกันสลัดเนาะ
โอ้ย
เอาพักมื้อนี้ห่อ
จะมาใช่ปะกันละ
มันเอามาน้อย
จิบเขาห้ามบ่ไปเลยบ่ไป
คันแต่ก็คันบ่มีสมาแจะอันนี้ก็เงียบหูอีกแล้ว <laughs> บ่ม่วนอีกแล้ว โอ้ยสลัดเบิด
เอามาน้อย
<laughs> ประมาณว่ามันสิพ่อบ่ว่าซั่นพ่ออยู่ดอกว่าซั่น เนาะพี่น้อง พันกับหยังบ่
โอ้ย
ใช้เบิดแล้วนะ
มันอยู่กับ
เอามาในว่าจากใบ โอ้ยกำลังคักพักเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย
เบิด
เบิด
เบิดโอ้ยการมันลูกเอา
เออทางหน้าปลาเบิดก่อน
ทางนี้ผักสลัดมืดบ่
เออทางนี้สลัดเบิด
ส้มเอาแนวถึงน้อยอยู่กลางนะกินหลาย
เป็นไงสั่งโจมร้านไป
ลงไปใช้ เนาะ
แม่เอ้ย
เออ โอ้ยเอามา
โจมไปไว้ใช้นอกคนนี้หน่อยเนี่ย
ไปไว้ตลาดบ่
ไปว่าอยู่กบ เนาะจ้ะ
รอกินแล้วจะมาบ่
ดึงให้ได้
ไปบ่ใช้หนักเลย
นี่ดึง
เอา
ดึงออก แซ่บแซ่บมันนี่แซ่บอยู่ แซ่บหลาย
นางเพิ่งบ่ได้ทานนี่เจ็บแอวพี่น้องเอ้ย
ขออย่างนี้กินกับใบ
สูบน้ำหิวน้ำแล้วเลยเจ็บแอว
มันก็กล้านี่ มันเพิ่มสิ
พญามีบ่มักมังมีบ่นั่นแหละ
โคใหญ่
กินหนังมันมันแซ่บ
หวานกับคนนี้มี
กินมันเด้ออันตอนแต่มันนะเอานังมันไว้ให้ไม่เฒ่านะ
แม่เอาบ่เนื้อมันแม่
ทอดแก้มเรา
โอ้ย
พ่อหนึ่ง
ตามมือไปเลย
พ่อแล้ว
พักหมดก่อนเนาะ
พักเบิด
พักเบิดก่อนโอ้ย
พักอันนี้เบิด
น้ำตาลกับพ่อพักกับพ่ออีกแล้ว
น้ำตา
ลืมดึงเอา
เจนแน่มันละ กินทำนี่แหละแต่มันมี
มาบางคนตัวเอาไป
มะเขือเทศ
อุ้ยเนื้อหวานเลยพี่น้อง
ยุบไปแล้วพังคำปอนะ
ทำนี่แหละพอได้แซ่บพอได้กินฮอดกันพอได้นัว
กินพอขึ้นฮอดกัน
กินลายมันก็แหนนท้องเนาะ
นัว
กินทำนี้พอดีงาม พอดีกินฮอดอีกขนาดนะ
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวบอกให้ห่วงมันไปเลยว่าไง
ถือเลขก่อนเด้อ
ชื่อเล็กกี่บ่เนาะ
นะให้สมพรปากเด้อ
ศาสนากันยังบ่ได้กินจากเถื่อดอกแนวนี้เนาะ เลขบ่ซื้อเพราะว่าถือเลขก่อนเด้อเพราะว่า
เรื่องของนั่ง
ยึดมาได้บังคับปอไอ้แม่
จอยเรียกของยังมื้อนี่
กินข้าวก่อน
ปลาขาว
เอายิบพักมาอย่างไรไม่ไง
กินข้าวก่อนเพราะว่าปลาขาว
บ่มีเน็ตได้อีก
พังอันนี้
ยึดมาให้
พังพืชนะบ่มีบ่
คันโตเสือสีมีโอกาสอยู่เนาะจอย
แซ่บบ่ได้แก้มกัน
คันผู้เว้านี่คือสิแล้วชาติและเลขบ่ซื้อเพราะว่าถือเลขก่อน
เท่าละติท่านั่น
บดพัก
เบิดพัก
บอกกินข้าวเปียกมานำเลย
บ่แซ่บแซ่บไปพักเลย
มันเบิดพักกับบ่แซ่บ
บัดพักบ่แซ่บ
กินลูกกินบ่เนื้อปลานี่คนเก่ง
กินนะ
กินสมองปลา
อ้าว
ลูกผู้ชายกินข้าวอะ กินน้ำสูบยา
กระเป๋าสูบได้ สูบแบบนี้ไว้ไว้บ่
เป็นดอก
อ่ะพี่น้อง
เดือนปลาย
มาฮอดนี่ซาพอนก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซำนี้เนาะซำนี้ก็ จบงามเลยพี่น้องเอ้ยสมมาพระควรแหละเนาะเวลาก็เต็มจอหมอเข้ามาเลย บ่อยากจากเวลาของมาไหลพี่น้องเอ้ยบ่อยากใกล้จากเจ้าเวลานั้นหัดจนมาเนาะสบายดีสบายดี มีกรมีพญามาทันทีได้เนาะพี่น้องได้กินแนวแซ่บๆ